สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน พบพ้อกันอีกครับผมกับช่างนุพารวย สำหรับวันนี้นะครับผม ช่างนุนะครับก็ได้ โทรไปถามนะครับเนาะหรือว่าโทรไปหานะครับกับพ่อสมาน โทรไปสอบถามนะครับ เพิ่นกะไปลี้ภัยเหมือนกันนะครับเนาะถูกอพยพไปนะครับ ว่าเป็นจังไดนะครับ สบายดีบ่นะครับ ก็ปรากฏว่านะครับผม คุณพ่อสมานนะ ก็เลยบอกว่าฝันนะครับ ฝันเกี่ยวกับบ้านตัวเอง พร้อมว่า เห็น เจ้าที่เจ้าทางนะครับ เพิ่นมาให้เลข หรือว่ามาให้โชคก็ว่าได้นะครับ ผมสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็เลย จะเอามาฝากนะครับ ผมถือว่า เป็นอีกใกล้จะหวยออกแล้ว หรือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ผมสำหรับในรอบนี้นะครับ ผมสำหรับ เรื่องราวความฝันในวันนี้นะครับ ผมกับคุณพ่อสมานนะครับ ผมสำหรับ ความฝัน ที่คุณพ่อนะครับ เล่าให้ผมฟัง คุณพ่อนะครับก็เลยบอกว่า ฝัน คล้ายๆนะครับ ว่านอนนะครับ นอนอยู่บ้านตัวเองนะครับ นอนก็ปรากฏว่านะครับ มันก็เพิ่นว่ามันแบบคล้ายๆว่า กำลังนอน ช่วงกลางดึกนะครับ แต่ อ่าบรรยากาศนะครับ เพิ่นก็ว่ามันก็สลัวสลัว ไม่มืดนะครับ ไม่มืดไม่สว่างมากเพิ่นว่าเป็นสลัวสลัว ปรากฏว่านะครับ เห็นนะครับเป็นผู้ชายร่างใหญ่นะครับ ร่างใหญ่ เพราะว่า เพิ่นเคยฝันเห็นผู้ชายผู้นี้นะครับ หรือว่าคนร่างใหญ่นี้นะครับ บ่อยก็เลยคิดว่าเพิ่นนั้นเป็นเจ้าที่เจ้าทาง และก็เวลาฝันเจอ ชอบจะได้เพิ่นมักมาให้โชคให้ลาภหรือว่ามักมาให้เลขนะครับ ในรอบนี้ พอเห็นนะครับ เพิ่นก็จำได้ว่าเป็นเจ้าที่ ได้มาหา หรือว่าเพิ่นมายังไงนะครับ หรือว่าสิมาอ่า อ่าขอความช่วยเหลือบ่หรือว่าอยากได้หยังนะครับ หรือว่า จะมาแบบไหนแต่ในคืนนั้นในความรู้สึกนะ คุณพ่อบอกว่าจำได้นะครับจำท่านได้ว่าเป็น เจ้าที่เจ้าทางที่ว่าดูแลรักษาบ้านนะครับ เพราะว่า เพิ่นนะครับเคยมาบอกนะครับ ว่าเพิ่นนั้นเป็นเจ้าที่อยู่นี่นะครับอยู่มานี่เพิ่นว่าอยู่มานี่นั้น หลายร้อยปีนะครับ อยู่บางที่แห่งนี้นะครับ แต่รอบนี้ในความฝันนั้นของคุณพ่อ ว่าจำได้นะครับผม คุณพ่อบอกว่าจำได้ว่าเป็นเจ้าที่ เพราะว่า เพิ่นเป็นผู้ชายร่างใหญ่ สูงใหญ่นะครับ ร่างใหญ่ดำ ก็ปรากฏว่านะครับ เพิ่นก็คิดแล้วนะครับ ว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ก็เลย อ่านอนแนมเพิ่นก็เลยบัดพอเห็นแล้วก็เลยคิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นสิมาต้องการหยังหรือว่าจะมาให้อะไร หรือว่าจะมาขอความช่วยเหลืออะไร ก็เลยลุกขึ้นนะครับ เพิ่นลุกขึ้น เพิ่นก็เลยพนมมือไหว้นะครับ พนมมือคุกเข่าไหว้กราบเจ้าที่ เพิ่นกะมาเพิ่นกะเพิ่นกะหน้าตาปกติยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนอ่ามามาแบบคนผู้ดีนะครับ เพียงแต่ว่าเพิ่นเป็นผู้ชายร่างใหญ่ผิวดำหน้าตานี่เมตตานะครับ ก็เลยกราบอาไหว้แล้วนะครับ เพิ่นก็เลยบ่ได้ว่าหยังไม่ได้มาให้ขอความช่วยเหลืออะไร เพียงแต่ว่าเพิ่นเอ่ยบอกเลยนะครับ ผมบอกเลขเพิ่นมาให้เลขนะครับ ก็คือเพิ่นบอกขึ้นมาเลยนะครับเก้าแปดห้า เก้าแปดห้าพอหลังจากนั้นนะครับ ท่านก็หันหลังกลับแล้วก็เดินหายไป และคุณพ่อก็บอกว่าได้อาสะดุ้งตื่น คิดนึกว่าแต่ตัวเองนอนอยู่บ้านตัวเองนะครับ ในความฝันนั้นคิดนึกว่าแต่ตัวเองนอนนอนในในบ้านตัวเองก็เลย รู้สึกตื่นขึ้นมานะครับ ผมก็เลยโอ้มองไปโอ้บ่แม่นตัวนี่บ่ได้อยู่บ้านเจ้าของตัวนี่นะครับ แต่ก็ยังฝันเห็น หรือว่างวดนี้นะครับ จะมาตัวเลขที่ว่าเจ้าที่เจ้าทางมาบอก และก็อันที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือเลขที่บ้าน หรือว่าท่านจะแอบแฝงด้วยเลขที่บ้านหรือเปล่านะครับ ผมสำหรับวันนี้ช่างนุนะครับ ก็จะเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับ กับเรื่องราวความฝันของคุณพ่อสมานนะครับ ผมสำหรับตัวเลขที่เจ้าที่นะครับได้มาบอกก็คือ เก้าแปดห้า นะครับ เก้าแปดห้า หรือว่าจะตัดเล่นนะครับสองตัวอาจจะเป็น เก้าแปด เก้าห้า หรือว่า แปดห้า นะครับ แล้วก็สำหรับเลขเก้ากับเลขหกก็ระวังไว้ด้วยนะครับ อาจมันจะออกมาเป็น หกแปดห้า ก็ได้นะครับผมแล้วก็สำหรับบ้านเลขที่ของคุณพ่อสมานก็คือ สองเจ็ดแปด นะครับ สองเจ็ดแปด หรือว่าตัดเล่นสองตัวอาจจะเป็น สองเจ็ด สองแปด หรือว่า เจ็ดแปด แล้วก็นะครับอ่าก็จะเอาอายุของคุณพ่อนะครับมาฝากก็คืออายุ ห้าสิบเก้า ปีหรือว่า ห้าเก้า อ่าพศสองห้าศูนย์เก้า นะครับผม สองห้าศูนย์เก้า พศอ่าที่คุณพ่อสมานนะครับได้นะครับได้เอามาฝากนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็อาจจะขออภัยด้วยนะครับสำหรับอาจจะมีเสียงรถรบกวนบ้างนะครับผมเพราะว่าช่างนุก็กำลังเดินทางมาเพิ่งได้มาถึงบ้านนะครับแล้วก็ได้เอาบรรยากาศนะครับช่วง หน้าบ้านนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในวันนี้กับเรื่องราวความฝันของคุณพ่อสมานนะครับที่ได้ โทรไปถามหรือว่าโทรไปเล่นด้วยนะครับพูดคุยกันนะครับผมสำหรับ ว่า คุณพ่อสมานนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ สบายดีไหมนะครับ ท่านก็บอกมาก็ว่าคุณพ่อก็ว่าโอ้สบายดีนะครับผมก็ขอบบุญขอบคุณสำหรับนะครับเรื่องกับข้าวหรือว่าอาหารนะครับของแจกนี้นะครับเยอะนะครับเราเป็น ขอบบุญขอบคุณนะครับกับทุกๆหน่วยงานนะครับที่ประสานงานมาช่วยเหลือนะครับผม สำหรับนะครับผมวันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอีกไม่กี่วันแล้วนะครับก็จะ หวยก็จะออกนะครับเนาะก็คือวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมก็ เอานะครับเรื่องราวความฝันนะครับถือว่าในรอบนี้คุณพ่อนะครับสมานถือว่าฝันดีนะครับและก็ฝันเห็นเกี่ยวกับเจ้าที่เจ้าทางและส่วนใหญ่นะครับถ้าฝันเกี่ยวกับเจ้าที่เจ้าทางหรือว่า ท่านได้มาหานะครับผมมักจะมีโชคมีลาภนะครับเนาะหรือว่าให้โชคให้ลาภกันตลอดนะครับเนาะสำหรับในรอบนี้หรือว่ายังไงนะครับท่านก็ได้มาหาหรือว่าปรากฏมาเข้าฝันนะครับของคุณพ่อได้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่านะครับคุณพ่อ ก่อนจะออกมาจากบ้านนะครับเราก็ฝากเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับเบื้องแง่งคุ้มครองรักสมรักษาบ้านนะครับเนาะเพราะว่าได้ มาห่างบ้านหรือว่ามาลี้ภัยหรือว่าอพยพออกมานะครับเนาะกับเป็นห่วงบ้านก็เลยอาจจะอธิษฐานหรือว่าฝากเจ้าที่เจ้าทางนะครับผมและการเรื่อง ทำกิจการงานนี่ก็ไม่ได้ทำนะครับก็เลยคิดว่าอาจเพิ่นจะลิโตนหรือว่าเมตตานะครับลิโตนเพราะว่าบ่ได้เหตุการณ์เหตุงานเนาะพากันมาลี้ภัยอพยพมานะครับเพิ่นก็เลยอาจจะนำมาหรือว่ามาบอกเลขนะครับเนาะเพิ่นก็อาจสิลิโตนหรือว่าเป็นห่วงก็เลยได้ฝันเห็นนะครับเจ้าที่เจ้าทางใน วันนี้นะครับผมช่างนุก็เลยได้เอา มาฝากในวันนี้นะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม ใครเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างนุพารวย สำหรับวันนี้นะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ